Vicharn Group ขอนำเสนอความก้าวหน้า จากแผนผังการจัดเกาะเทียมที่สมมุติขึ้น ตาม 60 ธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำดังนี้ 1. แผนผังที่ดินตาม 60 ธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำตามที่สมมุติขึ้นและความก้าวหน้าและการเชิญชวนการลงทุนในโครงการ Maldives of Thailand ของโครงการ Maldives of Thailand 2 ในโครงการตามสถานที่ตั้ง M1 M2 M3 M4 M5 M6 M7 และ MS โดย Vicharn Group เป็นผู้ออกแบบและนำเสนอ 3 เพื่อนำเสนอผู้ลงทุนใหญ่ผู้ลงทุนย่อยผู้สนใจและผู้มีสายสัมพันธ์ 4 ตามวันที่เริ่ม Kick off โครงการแรก M1 บางขุนเทียนวันที่ 14 ตุลาคม 2567 5 โดย Vicharn Group ได้เผยแพร่ไฟล์ MIT เพื่อให้ผู้ชมได้เข้าถึงงานต่างๆ และสามารถเปิดชมได้บนมือถือและคอมพิวเตอร์ของผู้ชมเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2568 ซึ่งเป็นวันอังคารและเป็นวันธงชัย 6 วิธีเปิดชมไฟล์ MIT โดยเพียงเปิดไฟล์ MIT ที่มือถือหรือคอมพิวเตอร์ที่สามารถเปิดไฟล์ PDF และ PowerPoint ได้ จากนั้นคลิกไปที่ 1 ปุ่มที่รูปภาพเล็กๆ หรือ 2 ในแผนผังสมมุติงานโครงการตามแสดงเป็นภาพเกาะเทียม โดยในโซนที่ 3 ด้านขวามือสุดให้คลิกที่ 2.1 แถบสีเหลืองหรือ 2.2 แถบสีเขียวเข้มหรือ 2.3 แถบสีเขียวอ่อน ขอบคุณที่รับชมค่ะ พร้อมกันนี้ Vicharn Group ได้ปรับปรุงเว็บไซต์แสดงความก้าวหน้าของงานในทั้ง 8 โครงการในภาษาไทยและภาษาปากีสเสร็จเรียบร้อย แล้วเช่นกันค่ะ